ป้าเพิ่งสิบโมงเองกินข้าวเหรอ
ยังไม่ทานหรอกนะ
เหรอป้าเมื่อกี้ย่ามาถึงอะพี่แบมบอกว่า เมื่อกี้ผู้ป่วยมาหาอาจารย์หมอแล้วอาจารย์หมอไม่อยู่ป้าบอกป้าจะรักษาแทนเหรอ
ใช่
เฮ้ยมันแต่งเรื่องอีสารพัดอีนี่ไม่ใช่คนบ้านฉันด้วย
เนี่ยพี่แบมฟ้องย่ามาเนี่ย
ใช่
ว่าอาจารย์หมอไม่อยู่แล้วป้าจะรักษาแทนเหรอ
หนูพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ
เนี่ยก็พี่แบมฟ้องย่ามา
มันเติมเรื่องเองเดี๋ยวมันก็ตายโดยอัตโนมัติ
ใช่ ใช่
เออ
ป้า
ยังไม่เข้าใจเล้ยอ่ะ
เอ ยกูรู้ดีนะ
มันจริงเราบอกว่าพี่คะหมอเขาไม่อยู่อะค่ะพี่จะนอนรอไหมแล้วป้ารัตนาก็บอกว่า ฉันนี่แหละเป็นพยาบาลเดี๋ยวจะรักษาค่ะ
โอ้ยเจ๊มันแต่งเรื่องเองเลย
ไปดิ
อ่า
นะ
ได้กินเลยไม่เป็นไร
แต่งเรื่องสารพัดเดี๋ยวพี่โนดมามึง
เออ
ให้ป้า
ถูกยิงแน่
เนี่ยเพิ่งสิบโมงหิวข้าวกันแล้วทั้งยายทั้งหลานดูอะเพิ่งกินข้าวกันเจ็ดโมงเช้าแล้วเนี่ย
แต่
ยังไม่ถึงเที่ยงกินข้าวอีกแล้ว
แกบอกแล้วนะ
ผมไม่ได้
นะ
ป้า
กินข้าวมาห้าวัน
โอ้โหเหรอ
แต่ว่าผมก็อึดเหลือเกินนะไม่ตายทีผมอะเออ
เหรอ ป้าจริงไหมเนี่ยเด็กอามันบอกว่าไม่ได้กินข้าวมาห้าวันป้าเชื่อไหม
จะกินได้ไงป้ารัตนาแย่งกินเลี่ยม
ต้องเชื่อสิ
อ้าว
มึงเนี่ยมันแย่งบ้านกูกินเลี่ยม
กินนะกินนะ
ป้าป้าแย่งข้าวหลานกินเหรอพี่แบมบอก
ไม่เคยเลยเจ๊มันเป็นอีชาวบ้านนะคนแถวนี้ก็มึงกว่า
ใช่
ไม่จะแย่งได้ยังไงป้าย่าก็ให้ไปคนละกล่องอันนี้นี่นี่ของของป้าอันนี้ก็ของหลานเนี่ย
อ้าว อ้าว
กลับหาย
ข้าวผมหายไปไหนครึ่งหนึ่งอะ
อ้าว
ฮะ
เห็นไหม
อ้าว
ฉันไม่ได้หยิบของเธอมาดูนอกจากอีร่ำนั่นแหละ
อ้าว
อ้าว
ข้าวผมหายไปไหนครึ่งหนึ่ง
ป้าอย่ามาโทษเรามั่วนะ
โอ้โหไม่ได้หยิบกินเลยนะ
เนี่ย
อ้าว
ป้ากินไปตอนไหนเนี่ย
ไม่ได้กินเลยนะเจ๊หนูไม่ได้หยิบอะไรเลยมีแต่คนพูดมาก
เอายังไงอ่ะ เหรออ้าว
ทำไมข้าว
เดี๋ยวตำรวจมา
อามที่หลังซื้อข้าวมาชั่งกิโลก่อนนะถ้าขาดไปกี่ขีดเราจะได้รู้
แล้ว แล้ว อ๋อ
ชั่งกิโลมาหรือเปล่าข้าวอ่ะกล่องข้าวอ่ะ
เออไม่ได้สั่งเลย
เอาไม่ได้ชั่งซะด้วย แล้วเมื่อกี้เนี่ยแขกเอ่อผู้ป่วยมาหาอาจารย์หมอป้ามันไม่ไม่บอกว่าวันนี้อาจารย์หมอไม่อยู่ป้าบอกว่าป้าจะรักษาเองไม่ได้นะป้า
แกบอกว่าแกบอกแขกว่า
ว่า
นั่งรอสักครู่นะคะ
เจ๊อีนี่มันเติมเรื่องสารพัดและอีปากจัดเนี่ย
เดี๋ยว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 ป้าฟังก่อนฟังพี่แบมพูดก่อนว่าไงพี่แบมว่าไงเอาป้าฟังก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวเหอะเออเดี๋ยวเหอะ
ป้ารัตนาบอกว่านั่งรอสักครู่นะคะเดี๋ยวป้า จะลุกไปรักษาให้แล้วบอกว่าป้าไปรักษาไม่ได้นะป้าไม่ได้เป็นหมอกูเป็นพยาบาลอยู่ป้าพูดแบบนี้
เออเอา
ตาย
เอาจริงหรือเปล่าป้า
อีนี่อีนี่แต่งเรื่องแต่ง
อ้าว
ป้าจริงมาพี่แบมบอกมาเยอะจริงไหม
เรื่อง ไม่จริงเลยค่ะหนูรู้ตัวหนูดีนะเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ป้า
เออเออ
ผม
เออ
ผมก็อยู่ข้างผมผมผมก็อยู่ใกล้ป้านะผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ
เอาดีว่าอะไรอามนี่ว่าอะไร
ได้ยินอะไรอ่ะ
ป้าจะรักษาเอง
ได้ยินว่า เออเนี่ยอย่าง
อ่ะ
ใช่ป้าแกจะรักษา
นั้นอ่ะเออ
จะรักษา
เอง
โอ้ยปาก
แทนอาจารย์หมอเหรอไม่ได้อาจารย์หมอไม่อยู่
นี่แหละปากพูดกันไปเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติเลย
แล้วแล้วแล้วแขกที่มาหาหมอเขาบอกเอาป้าทำไมป้าไม่แต่งชุดพยาบาลหรือบอกว่าอ๋อเดี๋ยวแต่งค่ะ
เหรออ้าว
โอ้ยเจ๊มันแต่งเรื่องนะ
เขาบอกว่า
อีนี่แหละเดี๋ยวก็ถูกยิง
อ้าว
เขาบอกว่าหมอปลาสั่งไว้ว่าเดี๋ยวอะพอหมอปลาไม่อยู่อะป้าต้องแต่งชุดพยาบาลออกมาข้างนอก
แต่งเรื่องอย่างนี้นะพระลงโทษอย่างหนัก
อ้าว
เราได้ยินเต็มสองหูเลยแหละ
ป้าป้าป้าหน้าตรงนี้ป้าต้องบอกเอ่อป้าแขกที่มาว่าเอ่อว่าอาจารย์หมอไม่อยู่
เจ๊หนูพูดความจริงนะอีนี่แต่งเรื่อง
ไม่ได้พูดค่ะ
เอ
อ้าว้เอาเอาไงเนี่ย
ยเดี๋ยวพระก็จัดสรรมึงนะไม่ใช่คน
แล้ว
ป้า
บ้านกูด้วย
แล้วเอายังไงจะให้ย่าเชื่อใครดี
ป้าบอกว่านั่งป้าบอกว่านั่งรอ
เออ
เออเฮ้อเออเฮ้อเดี๋ยวมึงโดนแน่เลย
ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวป้าจะรักษาเองค่ะ
ผมก็อยู่ใกล้ป้าผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ
อ้าว ป้าจะรักษาเองไม่ได้
ได้ยินอย่างนี้เหรอมึงตายแน่นอนเลยพระ
เออ
เออเออเอาเอาเอา
พระจัดสรรนะ
ผมก็ได้ยินเหมือนกันนะ
เอา
คนที่ได้ยินจากรัตนาแบบนี้จะตายโดยอัตโนมัติ
นะ เวลาแกไม่ผิดนะแกจะถือเป็นฟืนไฟเลยนะถ้าแกไม่ผิดนะ นะแกจะแต่จะเถียงแบบเป็นฟืนเป็นไฟเลยแหละ
อ่ะแขกมาแล้วอ่ะ
ถ้าแกผิดเนี่ยแกจะเงียบทันทีเลย
ดูที่แกถามดิ
ให้มาเหอะ บอกเขาความ
อ่ะ
เอาป้า
จริงเขาก็รู้ตัวกันหมด
ป้าแขกมาแล้วถามสิมามามาทำไมคะป้าถามก่อนเร็ว
อ่ะป้า
นี่เราต้องอยู่ดูแลแทนอาจารย์หมอเร็ว
มาถามที่มาหาใครคะ
ถามสิมาหาใครคะ
ลุงหมอปลาเขาไม่อยู่พวกเราต้อง
อ่ะ
เออ
ดูแลแขกเอง
เออป้าป้าถามสิ
ป้าถาม
มาหาใครคะป้าถามก่อนเร็วๆเราต้องรับแขก
เดี๋ยวเขายังเดินมาไม่ถึง
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
พูดอย่างนี้กันนะพระสงฆ์รู้เรื่องที่วัดยิงตำรวจหมดเลย
นั่น นะเห็นไหมป้าบอกไม่เห็นแต่บอกว่า เขาเพิ่งจอดรถนะบอกเขายังเดินมาไม่ถึงดูสิดูดู
ป้าถาม
อ่า
ป้าถามเลยป้าถามเลย
ป้าป้าถามเลยถามได้มา
มาพบใครคะ
มาพบหมอปลาค่ะ
โอ้ยเขาไม่อยู่ต้องรอสักครู่นะ
เออ
ได้นะได้
คะ
ค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยป้า
แล้ว ป้าจะถ่ายรูปกับป้าหน่อยได้ไหม
เชิญเลยค่ะ
เออเชิญเลยค่ะ
ป้าทาน
เราเป็น
อืม
ข้าว
น้องพี่โนที่เป็นตำรวจอ่ะ
ไม่ได้นะคะ ป้าป้าจะรักษา
ค่ะค่ะค่ะ
โมดไหน
แทนหมอไม่ได้นะ
อ่ะน้องอามหยิบข้าวก่อนออกก่อน
ไปไหนนะน้องพี่โมดเป็นตำรวจที่โรงพักไหน
อ่าได้ได้ได้ค่ะเอาไปนั่งถ่ายเลยค่ะ
ป้าจะรักษาแทนหมอไม่ได้นะหมอเขาไม่อยู่
เขาอยู่ที่อื่นนะคะ
เหรอ
อ่า
นั่งเลยนะจ๊ะค่ะไม่ใช่หมอปลานะใช
พูดเพราะ พูดเพราะอย่างนี้เราจะชมเชย
่
ใช่อันนี้อันนี้เป็น
ชีวิตจริงเราพูดรู้
อัน
อืม
เรื่อง
นี้เป็นเป็นเอ่อเป็นรองค่ะ ดูแลหนูหน้าบ้านนะคะรองนะคะ ช่วยดูแลแทนค่ะ
เฮ้ย
ค่ะรับรับรับแขกแทนอาจารย์หมอนะคะ
นี่
อืม อืม อืม
ดูรูปสิเหี้ย
อืม
ก็ยังไม่ถ่ายจะรู้
เก๋เปิดกล้องซิ
อืม
<laughs> ใครนี่ป้ารัตนา
ไหนเวลาเว อ่ะพี่แยมพี่แบม
เป็นน้องพี่โนดตำรวจน่ะ
เห็นป่ะมึงเห็นป่ะกูเพิ่งถึงหมอไม่อยู่ต้องรอแป๊บหนึ่ง
เวลาถ่ายรูปก็ เขายิ้มสวยนะพี่แบมนะอืม
เขาเก่งขึ้นใช่ไหมคะเนี่ย
หมอไม่อยู่หมอปลาไม่อยู่รอแป๊บหนึ่ง
เก่งขึ้นนะคะ
เก่งทางด้านปากค่ะ แต่ปากก็เก่งค่ะ
ยางอยู่ในรถอยู่ในรถเดี๋ยวต้องรอหมอ
แต่ป้าแกรักษาไม่ได้
อืมอืม
แป๊บหนึ่ง
นะคะ
เออแค่นี้ก่อน
อย่าไปเชื่อเขานะคะ ปากจัดอย่างเงี้ยพระไม่ให้รู้จริงหรอก
ป้าน่ะป้าต้องบอกเขารออาจารย์หมออาจารย์หมอไม่อยู่วันนี้
เรารู้จริงค่ะ เรารู้
แล้ววัน
นะ
สารพัดชนิด
นี้อยู่กลับไหมคะ
กลับก็กลับดึกอะค่ะไม่ไม่
มาอันโทรโทรหาเขาว่าเมื่อกี้
ไม่ได้กลับไวแล้วค่ะ
โทรหาใคร
หมอปลา
ไม่ได้โทรก็ดีมาติดต่อบอกให้เขาบอกให้มาก่อนเก้าโมงเรามาสายอ่ะ
ใช่มาช้าค่ะเพราะว่าอาจารย์หมอออกเก้าโมง
ใช่เมื่อกี้รักษากันได้
ใช่เพราะเขาบอกแล้วให้มาก่อนเก้าโมง
ปารัตนายิ้มสิ
ก่อนเก้าโมง
แกเพิ่งออกไปเมื่อกี้
มองกล้องยิ้ม
พอแล้วล่ะค่ะยิ้ม
เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี่เอง
ออกไป
เยอะแล้ว
ค่ะค่ะ
เมื่อกี้
ยิ้มมองกล้องก่อน
ไปอ่านที่ไหนคะเนี่ย
พูดอย่างนี้พระก็จะจัดสรรนะ เอ๊ะ
ป้าทำไมป้าไม่บอกเขานั่งรอล่ะป้าไล่เขากลับทำไม
เออเอออ้าวทำไมอะป้า
โอ้กูไม่ได้ไล่เขาเลยนะอีปากสักกระเบือ
อ้าว ก็พี่เขาบอกว่าป้า
เออ
โอ
เอออ้าว
อย่ามาไล่เขา
้ย
ทำไงเนี่ย
เขาเขา
ป้า
หยุดถ่ายเราเขาเพิ่งลุกขึ้นไป
เออ
แล้วก็
ไม่ป้า
อ๋อ
เมื่อกี้นะจะ
ต้องบอกเขาว่าใจเย็นๆนั่งรอสัก
เอามือไปล้วงใน
กลับเพื่อเกรงใจ
ครู่
จะเอามือไปล้วงในกระเป๋า
แกแกก็เหนื่อย
เอ้ยไอ้ปากจัดอีปากจัด
เขาด้วยอ่ะ
ป้าต้องบอกให้ให้
ดีนะเขาลุกขึ้นก่อนอ่ะ
เฮ้ย
เขาจะนั่งคอยก่อนใจเย็นๆอะไรอย่างนี้ไงป้า
ใช่
มาป้าถ่ายอีก
โอ้ป้าถ่ายรูปเสร็จป้าไล่เขาเลยเหรอพี่แบมบอกมาอย่างเนี้ย
อย่าไปฟังเขานะ
หาป้ามองหน้า
เดี๋ยวพระก็สับโดยละเอียด
ป้ามองกล้องป้ามองกล้อง
อืมอืมเวลาถ่ายรูปนะหน้าตาเขาแบบอ่
สวยด้วยนะ
เราเป็นน้องพี่โนด
าอ่า อ่า
อืมจ้ะ
แต่เขารักษาคนไม่ได้นะคะ
เนี่ย
อย่าไปเชื่อเขานะคะอีปากจัดเนี่ย
ค่ะโอ้โห
มันไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านฉันเลยค่ะ
อ๋อนะคะป้าเวลาเราไม่อยู่อ่ะพี่แบมก็ดูแลบ้านให้ป้าฝากพี่แบมดูแลบ้านนะป้าต้อง
เออไม่ต้องมาสอนกันนะเรารู้เรื่องดี
เออป้าต้องขอบใจพี่แบมด้วยนะ
เดี๋ยวก็มากันเต็มแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็มากันเต็มแล้ว
เออ
ป้าอย่าไล่เขากลับ
พี่ตรงไหนมีร้านข้าวอะคะ
ให้เขานั่ง
เนี่ยค่ะด้านล่างล่างล่างเลยค่ะ
ด้านหน้านี่เหรอ
ด้านล่าง
เดินอ้อมไปตรงนี้
นี่ค่ะ
อ๋อ นิดเดียว
ป้าบอกเขานั่งรอใจเย็นๆไม่ใช่ป้าจะไล่เขากลับนะ
ไปซื้อข้าวมา
ไปนั่งกินที่ร้านไม่ดีเหรอ
คะ
แกอย่ามาพูดนะคะอีเพอเจอร์
ร้านมีที่นั่งไหมคนจะไปนั่งเหรอ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกก็แล้วไป
ขออนุญาตอีก
ไปถามเขาดิไปไปป่ะ ไปไปดับรถ
ป้าเขาหิวข้าวป้าก็ให้ข้าวกล่องนั้นเขากินก่อนสิ
เออ
มึงไม่ต้องมาสั่งนะอีปากจัด
อามอามให้พี่เขาเลยกล่องเนี้ย
เออ เออเรื่องของพี่แบมนั่นของของป้านะ
อ้าวเพราะเมื่อกี้ป้าก็บอกว่ากินได้
เจ๊อย่าไปฟังมันนะ
เนี่ยเออเนี่ยข้าวผัดของป้า
เจ๊มาแบกกินกับหนูนี่อีนี่ไม่ต้องให้มันกิน
เมื่อกี้ป้า
กูรู้ตัวดีนะกูเป็นพยาบาลนะ
เราหูได้ยินป้าบอกว่า
เออ
จากนินรัตดาวาสนาดานายมโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ถ้าไม่มีกินก็ดูก่อน ป้าก็ให้เขาไปก่อนสิ
อืม
เดี๋ยวมากันเต็ม
ป้าบอกบอกแล้วให้ไม่ได้นี่ของป้าเดี๋ยวป้าไม่อิ่มมื้อเที่ยงของป้า
ป้า
เจ๊มานั่งทานกับหนูเลย
จ้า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 
น้องคนนี้เขาก็นั่งทานอยู่
เอาแล้วแล้วป้าไม่ไม่แบ่งพี่แบมกินเหรอ
ทำเป็นรักกันเดี๋ยวก็แย่งกัน
อ้าว
กูก็ไม่มึงกินน่ะ
เราก็ไม่กินเดี๋ยวก็แย่ง
ป้าป้าไม่แบ่งพี่แบมกินเหรอพี่แบมดูแลบ้านให้ป้านะตอนเราไม่อยู่อ่ะ
แล้วก็เมื่อกี้นะ ป้า แล้วก็เมื่อกี้นะเขานั่งถ่ายรูปอยู่ดีอ่ะ
ทำไม เออ
เมื่อกี้
อามกินหมดแล้วมั้ง
ผมเห็นมือเขาอ่ะจะเอามือไปล้วงในกระเป๋าตังค์เขาอ่ะ
เอาไหม เอาเอา
ดีนะดีนะเขาลุกขึ้นทันอ่ะไม่งั้นไม่งั้น
เอาเหรอ
อ้าว
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
ล้วงกระเป๋าตังใคร
ไม่ตังคนเมื่อกี้ไง
ชวนตีนแน่แต่งเรื่องเออเจ๊
เออใช่ใช่
ดีนะเขาลุกขึ้นทันอ่ะ
หนูไม่ใช่คนมักง่ายอย่างมันพูดนะเดี๋ยว
ใช่
อาม
พี่โนดมาก็ถูกจริง
เออ
อาม
ทำไมชอบใส่ร้ายอย่างเงี้ย
ไอ้นี่จริงเลย
ถามเขาที่ว่าได้มาเท่าไหร่เลยแบ่งกัน
กูไม่ใช่คนลักขโมยอย่างนี้นะ
อ่ะ
ไม่ต้องมาถาม
ที่ได้เท่าไหร่แบ่งกัน
ป้าได้ตังค์เท่าไหร่
เฮ้ยมึงไม่ต้องพูดนะเดี๋ยว
มาแบ่งกัน
พี่โนดพี่ดนัยก็จะมายิงพวกมึงอ่ะ
ป้าไปขโมยมาเมื่อกี้ป้าได้ตังค์เท่าไหร่
กูไม่ได้ขโมยนะไอ้ปากส้นตีนอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตายเร็ว
ผมเห็นกับตาสองตาเลยนะ
เออสองตาเหี้ยๆสิ
อ้าว
อ้าวผมมีแค่สองตาผมจะมีสามตา
เออ โอ้ยทำไม
เออ
ได้ไงอ่ะ
อามใส่ร้าย
เจ๊
ป้าอย่างนั้นเล่า
มันว่าทั้งเจ๊ทั้งหนูเนี่ยในบ้านน่ะเป็นยังไง
เออทำไมเขาต้องว่าเราด้วยเนี่ยป้า
ก็ก็อย่างนี้นะเจ๊สั่งไว้ไง
อีสัตว์สักกระเบือยันเรือรบ
เออ
เจ๊ก็สั่งไว้ว่าถ้าใครมานั่งเรานั้นมานั่งนะเอามือล้วงรักกระตังเลยแบ่งกันนะ
เออ
เออสองคนพอกันเลย
เอา
เจ๊มันแต่งเรื่องโดย
เฮ้ย
เขาก็
อัตโนมัติเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจมาพี่โนดมามึงก็ถูกยิงกันเลย
พี่แบม เออป้าป้าพี่แบมเขาว่าอะไรเราเขาว่าอะไร
เขา
แบ่ง
พี่ยาย
ว่าเรารักสตังค์เขา
เอาเลยไม่พูดอย่างนั้นไม่ได
แล้วเขาแบ่งกันเว้ยแล้วเขาแบ่งกันมาตุ๊บติ๊บตุ๊บติ๊บกันใหญ่เลย
้ ป้าเราไม่เคยป้าบอกเขาไปเราไม่เคยทำนิสัยอย่างนั้น
กูไม่ได้ซุบซิบดอกทองเหมือนปากแบบ
เออ
แต่เราได้ยินนะ
เออเออ
กูรัตนาห่อเลเป็นคนดีงามมากเจ๊เขามาอยู่ใหม่เขาก็รู้เรื่องดี
ได้จริง เจ๊
เออ
จริงไม่จริงหรอกเจ๊
เขาเป็นคนดี
เออเออ
เจ๊นั่นแหละเป็นคนสั่งให้ป้าทำกอดแขกแล้วเอามือล้วง
งาม โอ้เจ๊มันว่าเจ๊
หยิบกระตัง
โอ้
สั่งให้หนูทำอย่างนั้นอย่างนี้
เหรอเออทำไมเขาพูดอย่างเงี้ยเราโอ้โหมันรับไม่ได้นะ
อีปากสักกระเบืออย่าเรือลบ
พอกัน
ป้า
เดี๋ยวพี่โนดมา
เลย
เราไม่ใช่คนอย่าง
มันคือเรื่อง
พี่ดนัยพี่ศัก
นั้น
จริงนะ
นินมา
ทำไมก็ต้องใส่ร้ายเราเหรอป้า
ไม่จริง จริง เดี๋ยวมึงก็ถูกยิงจริงๆเลยมีคนมาแอบ
ผมเห็นสอง
เออ
บอก
เราได้ยินทั้ง
ตาเลยนะ
อ้าว
เออสองตามึงบอกเขาเลยกูจะ
สองหูเลยนะ
พูดความจริงให้เขาฟังเลยเขาก็สับหน้ามึงเลย
เออ เออ
เฮ้ย
อาม
เออ
เขารู้ความจริงบ้านนี้ดีใครเป็นยังไง
สองคนพอๆกันเลยลูกพี่อะสั่งลูกน้องให้ฉกกระตังเขา
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ ทำไม
ทำไมป้าเป็นคนนี้นะฮะฮะ
เออทำไมอย่างนี้ทำไมมาใส่แล้วฉันได้ยังไง
เอ้ยเขาไม่เขาไล่อย่างพวกมึงคิดกันนะ
เออ
เขาสองคน
พวก
ดู
ละพอกัน
มึงแหละ
สิดูป้า
เลย
เดี๋ยวมีคนมาแอบยิง
ดูเขาว่าเรา
โอ้ย
อย่างละอย่าง
เขาสองคนนั่นแหละพอกันเลย
หาหาว่าเราจะไปเอาเงินเอาเงินเออ
เจ๊ใจเย็นเดี๋ยวพี่พี่โนดพี่
เออ
รู้ใจเย็น
ดนัยมาหมด
เนี่ยใจเย็นนะเนี่ย
ไม่ใจไม่เย็นหรอกเจ๊นั่นน่ะตัวสั่งเลย
เออ
สั่งบอกให้ป้าเป็นคนกด
เนี่ยเขาหาหาเราจะไปเอาเงิน
ถ้าใจเย็นนะผมตายไปแล้ว
เอาเงินแขกได้ยังไง
ตายไปเลยกู
เออ
สาปแช่งตายไปเลยเออ
เออเออเออเอาเอา
ใจผมยัง
กูอะชีวิตจริงนะรัตนาหอเลเนี่ย
เออ เออ
ใจผมมันยังเล่าร้อน
รัตนาขอเลด้วยโถ
เจ๊เขาเป็นคนจริงจังมาหากูนะ
เนี่ยก็ดูดิเขาว่าเราอย่างเงี้ยป้าย่ารับไม่ได้เลยอ่ะอยู่อยู่มาว่าป้าได้ยังไงอ่ะใช่ไหมป้าไม่เคยเป็นคนอย่างนั้น
ใช่ก็คนจริงจังอะให้ให้เอามือล้วงไปในกระเป๋ากันได้ยังไงอะ แก้วมือไปล้วงกระเป๋าได้ไงอะ
ป้าเป็นนางพยาบาลที่เรียบร้อยใช่ไหมป้าเนาะแล้วบ้านเราขายของด้วย
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในย
ได้กันนะข้างหลัง
เออ
มโนด
เจ๊เป็นคนสั่ง
ส่วนเจ๊จุกก็เย็บผ้าเจ๊วัฒนาก็หาของขายนะป้าเนาะ
เออเจ๊รู้อะไรดีๆ
เออแล้วบ้านเราก็เลี้ยงหมูด้วยแล้วก็บนบ้านเราก็ขายของเงินเรามีเป็นถัง่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช ใช่เลยนะเดี๋ยวมากันแล้วพี่โนด
โถเอ้ย
แล้วทำไมต้องสั่งให้เอามือล้วงกระเป๋ากันนะ
อ้าว
เออ
ป้าทำไมเขาว่า
มึงแหกหีมาล้วงทำไม
โอ้
เออเออ
ย
สัตว์ กูนะเป็นพยาบาลนะรู้อะไรดีๆ
กู
บ้านร่ำรวย
ทำไมเขาว่าเราอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะป้ามันไม่ใช่แล้ว
จากนินรัตดาวาสนาดนัยมโนดรัตนาวัฒนสายลุง
โอ้ยเลิก
ใช่
เดี๋ยวมากันเต็มกู
ขี้โม้เถอะ
เออ
ไม่ขี้โม้แล้วเพราะมึงหน้าเหี้ยไง
อ้าว
เออ
เออป้า
เออคนแถวนี้เขาจะมายิงมึงด้วยเออ
เดี๋ยวพอแขกมานะคอยดูนะเขาจะว่ามานั่งเลยค่ะแล้วก็จะเอามือล้วงล้วงล้วง
เออเจ๊มันแต่งเรื่องไปนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีสัตว์สักกระเบือยันเรือรบ
เดี๋ยวเจ๊ก็บอกว่านั่งใกล้ๆเลยนั่งใกล้ๆเลยป้าแล้วก็เอามือล้วงเลยนะ
อืม
เจ๊มัน
เออ
อืมทำไมเขาว่าเราอย่างเงี้ยป้า
แต่งเรื่องนะ ชีวิตจริงกูไม่ได้ทำเหี้ยอย่างปากพูดหรอก
จริงเราเห็นแล้วมาสาม
เออ
เออจริงจริงเดี๋ยวมึงก็เป็นจริงคนมาจับมึงอ่ะ
สี่รอบแล้ว มาจับไปเถอะแต่เราเห็น
เออ
เออเป็นจริงแน่เลย
หลายรอบแล้วนะ ส่งคนเจ๊นั่นแหละไปซุบซิบซุบซิบข้างหูกันเราได้ยินสองหูเต็มเลย
พี่โนดแอบบอกกับเราหมดเลย
ใช่
ท้องหูของมึงเนี่ยมึงบัญชาการตัวมึงเองอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ก็เป็นคนสั่งว่าให้ป้ารัตนากอดแขก
แต่เสียงรถมานะ
ผมกินน้ำก่อน
เดี๋ยวมากันจริงจัง
ให้ป้ารัตนากอด